โอ้ไม่ใช่เลย ขึ้นมาชั้นนี้ เสียบเลยครับ ว่าจะขึ้นไปอีกนะฮะ ขึ้นไม่ได้ครับ สัน เย้ ไม่ธรรมดานะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับของการ ได้ร่วม สร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ เราไม่มีจตุปัจจัยเราก็ใช้แรงเอานะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ จะขึ้นต่อครับพอดี ขึ้นไม่ไหวครับ รู้สึกสั่นแล้ว ในมุมสูงครับ ถือว่า อยู่ในช่วง ของการเท หลังคาข้างบนนะครับ ติดตาม ในการร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันแล้วกันนะครับ ต่อไป เสียวเหมือนกันนะฮะ เวลาขึ้นเอาขึ้นเอาครับ พอจะลงเสียวเลยครับ เพิ่งรู้ว่าตัวเองแพ้ความสูง <laughs> ก็ตอนนี้แหละครับ ลองวัดตัวเองดูว่า ตัวเราเองว่า แพ้ความสูงไหมแพ้จริงๆครับ ใครที่ไม่เคยอยู่มุมสูงนี่จะรู้เลย รู้สึกว่าเสียวหัวใจ ว้าย พอแล้วครับไปไม่ไหวแล้ว <laughs> กลางแล้วครับ